ต้องตัดนะมั้ง เจ็ดมีดตัดเถอะ เดี๋ยวทิ่มเข้าหน้า ไม้สดเหรอ โอเค แล้วเจดก็รอรับพี่ด้วยตรงนั้น
ขอเน้นๆเลยนะพี่
โอ้โห <laughs>
ล็อกกระเป๋า ดีไว้ที่เลยละ
เน้นๆเลยเหรอวะ
มาเลยจ้า
น้ำหมดตั้งแต่โค้งแรกแล้ว ไหวพี่ มันก็ยังจับอยู่นะพี่ แป๊บนึง ย้ายก็ได้พี่เลยพี่ หนึ่งย้ายตูดนะ ไปทางไหนวะ ก่อนนะ ยกไหวปะยกตูดย้ายขึ้นมาข้างบนเลยอะ ขึ้นซ้ายลากขึ้นซ้ายเลยไหวไหม อีกนิด ไม่ไหวอ่ะ เนินแรกก็รอกันแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง งั้นพี่หนึ่งชุดใหม่เลยได้ไหมเดี๋ยวผมประกบให้ อ่ะ ชุดก็จะยกอีก นี่ไปอ่ะขึ้นเลย ค่อยๆปล่อยดีดไปได้ไหม
จะเปลี่ยนลายนี้ขึ้น
อ๋อ
วันนี้มันไปขึ้นแล้วมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง โยกมา สตาร์ทมา อ่ะมา เบาเบาหนึ่งสองไป หนึ่งสอง เบา ต่อขึ้นมาอีกหน่อย ติดลาก ส่งต้องส่งได้นะ
ให้บิวขึ้นก่อน
เอ้ยย้ายตูดมานี่ไหมมา ไป ผมยังเหนื่อยอยู่เดี๋ยวก่อน ไปก่อน
เดี๋ยวลองทีก่อน โอ้โหวันนี้ขึ้นไม่ได้
ยัง แป๊บหนึ่งหนึ่งสองไป อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองไป ติดติดติด
โอ้โห ขุดอยู่
พิงไปเลยเจ็ด
แต่วันนั้นยังขึ้นได้วันนี้หนักกว่าเดิมเลย
เอา <laughs> ย้ายเหรอมั้ง
เครื่องแฝน
ปัดลึกเลย
เป็นคาบูด้วยอันเนี้ย อ๋อรู้แล้ว
ยกอ่ะ งัดงัดงัด แป๊บนึง หนึ่ง
ไว้กับดักอะ
โอ้ เวละคิวหลังเนี่ย
แตกต่างกัน
ตูดกระแทกอีกทีด้วยพี่หนึ่ง เบิดไปเลยอ่ะ อีกหน่อยเดียว ไป ถอยหลังมาหน่อยไหม ค่อยๆเปิดไปอ่ะ ค่อยๆเปิดไป ไป หนึ่งสอง เอามาหนึ่งสอง เบาเบา มาดิ ย้าย มันเจอลากแล้วมันปั่นไม่ไปเลยคันที่หนึ่งอ่ะ
ลากแม่งเลย